แกงอ่อมหวายหน่อใหญ่ๆ พี่น้อง ขมอำลำ ใส่ดูกหมู ใส่ไข่มดแดง ใส่เห็ดหูหนู <laughs> ขมอำลำ อุ๊ยตาย หนูกินไม่ได้ค่ะลูก ปลาแห้งของเขาเนี่ย ทอดกรอบๆ แซ่บ ไม่เค็มไม่ขม นัว <laughs> เนี่ย ด้วยนะ ลูกอยากน้ำใจ ได้มาเมื่อวานค่ะ หน่ออันหวาย แซ่บ ขมอำลำพี่น้อง โอ้ อาหารป่า กินคนเดียว หม้อบักใหญ่พี่น้อง เบิดนะ ลุยผู้เดียว <laughs> มีเห็ดพร้อม ชื่อว่า ข้อยมักกินผักนะ สิอีหยังข้อยกะ <laughs> แม่นแน่ หนวดยอดอวบๆ พี่น้อง อยู่หลังบ้าน ยอดตุ่มแขก ก็กินหลายอย่าง นี่ก็มีตับหวาน เฮ็ดเอง แซ่บ อร่อย นี่นะ หน่ออ่อน หน่อหวาย คักอีหลี ลูกโดด กินคนเดียว <laughs> แม่เขากินแต่เช้าแล้วค่ะ ใส่บักอึพร้อม เขาบอกว่าไอ้ตอนน้อย เขาจะไปผ่าหน้าผ่าหลัง ซื้อมาสองมัดแล้วนะจ๊ะ มันสิมุน เฮ็ดเป็นท่อนจั่งซี้เลย แซ่บ เนี่ย อีหลี แซ่บ เนาะ ปลาแห้งกินกับอันนั้นเด้อ ตำหมากแตง ข้อยมักตำหมากแตง ตำบักหุ่งก็เข้าเบิด กินผัก กินผัก แหล่ๆ เด้มัน <laughs> แซ่บพี่น้อง ส่ำนี้แหละเนาะค่ะเนาะ เลิศ ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะเด้อ แกงหวายใส่ดูกหมู ใส่ไข่มดแดง แซ่บบ่มีหยังท่อจ้า